สวัสดีค่ะ หนูนามาแล้วจ้าสำหรับผู้ศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศร้านเทวาลาดูจัดชุดไหว้วันสำคัญประจำเดือนพฤษภาคม วันแรม4ค่ำตรงกับวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2566 นี้ วันสังกัตตีจตุรถี หนูนาจัดให้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาแบบจุกๆกันไปเลยค่ะ กับขนมสูตรขายดีของทางร้าน ซื้อ 2 แถมอีก 2 รายการ เพียงราคา 299 บาทเท่านั้น มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. ขนมลาดูอภิมหาเศรษฐี 9 ลูก 2. ขนมโมทกะอภิมหาเศรษฐี 9 ลูก แถม 2 รายการ 1. ขนมลาดูมะพร้าวนมสด 9 ลูก 2. ฟรีค่าจัดส่งกันไปเลย และชุดนี้บอกเลยนะคะ คุ้มมากๆจากราคาปกติ 507 บาท เหลือเพียง 299 บาทเท่านั้น และร้านเทวาลาดูสาขากรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการแล้วนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ